พระมเหศวรนาคปรก รุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิ พระเกจิอาคมขลัง หลวงปู่สมานสุธมโม ที่พักสงฆ์เขายางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี จัดสร้างย้อนยุคแบบโบราณเพื่อกองทุนพระสงฆ์อาพาธ สนใจสอบถามร่วมบุญบูชาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า หก สี่ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง แปด สอง สอง ห้า พระมเหศวรนาคปรก รุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิ ปฐมบทแห่งตำนาน การสร้างแบบโบราณ สุดยอดวัตถุมงคล แห่งความศักดิ์สิทธิ์ จากตำนานพระกุ ในดินแดนสุวรรณภูมิ พระมเหศวรเป็นหนึ่งในยอดพระเครื่องเบญจภาคี เนื้อชิน เป็นพระพิมพ์สองหน้า สวนทางกัน พุทธคุณดีครบทุกด้าน ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย เด่นสุดคือคงกระพันชาตรี กับร้ายกลายเป็นดี หลวงปู่สมานสุธมโม พระมหาเถราจารย์ อายุ เก้าสิบ ปี ที่พักสงฆ์เขายางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี พระเกจิอาจารย์ศรีสังฆมุนีแห่งเมืองราชบุรี ท่านได้สืบสายวิชาจากรุ่นสู่รุ่น ประถมบรมพระอาจารย์ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สู่หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ จากหลวงพ่อรุ่งถึงหลวงพ่อสุด วัดกาหลง และได้มาสู่หลวงปู่สมานสุธมโม ท่านก็เป็นหนึ่งในศิษย์ที่หลวงพ่อสุด วัดกาหลง ครอบครูให้ และนอกจากนี้ยังได้ศึกษาตำราพระเวทต่างๆ ที่สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์อีกหลายต่อหลายท่าน อาทิ หลวงพ่อมาวัดตะเคียน ท่านอาจารย์รวมหนังแห้ง หลวงปู่สมาน ท่านมีดำริจัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พระมเหศวรนาคปรก สุดยอดพระเครื่องพิมพ์ที่หายากที่สุดที่พบเจอในกรุ ถือเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี ยอดขุนพลเนื้อชิน อันประกอบไปด้วย พระร่วงหลังลางปืน จังหวัดสุโขทัย พระหูยาน จังหวัดลพบุรี พระท่ากระดาน จังหวัดกาญจนบุรี พระชินราชไปเสมา จังหวัดพิษณุโลก พระมเหสวน จังหวัดสุพรรณบุรี รวมเป็นห้าขุนพลจากห้าเมืองที่เป็นแหล่งพระเครื่องและอารยธรรมสำคัญของประเทศ พระมเหสวนนาคปรก ซึ่งพระมเหสวนนั้นแตกกรุมาจากพระปางในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งเมืองสุพรรณบุรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ร่วมกุเดียวกับพระหงส์สุพรรณ พระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพระเก่าแก่ที่มีมาแต่โบราณกาล พระมเหสวนพิมพ์นาคปรกนับว่าเป็นพระยอดนิยมอันดับต้นๆที่หายากกว่าพระมเหสวนในพิมพ์ทั่วไปของจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการยกย่องและยอมรับให้เป็นหนึ่งในพระยอดขุนพลของเมืองไทยพิมพ์ทรงองค์พระดูแล้วออกจะแปลกตากว่าพระเครื่องประเภทอื่นๆ ในสมัยก่อนนั้นมีหลายคนอยากจะได้พระมเหสวนมาครอบครองเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยกับดวงชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีเพราะพิมพ์พระนั้นมีลักษณะด้านหน้าและด้านหลังกลับสวนทางกันนิยมเรียกกันว่าพระเพชรกลับ คำว่ามเหสวนนั่นหมายถึงพระอิศวรซึ่งมีฤทธิ์และอำนาจมากในบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่พระฤาษีอัญเชิญมาเป็นประธานการสร้างพระ พระมเหสวนนาคปรกมีพุทธคุณดีครบทุกด้านปกป้องคุ้มครองดวงชะตาทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเด่นสุดก็คือคงกระพันชาตรีเมื่อพระมเหสวนของแท้มีจำนวนน้อยลงไม่เพียงพอกับความต้องการบางองค์สภาพสวยๆระดับแชมป์ราคาเล่นหากันต้องมีเงินหลักล้านด้วยเหตุนี้จึงได้มีดำริการจัดสร้างพระมเหสวนนาคปรกรุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกแด่ศิษยานุศิษย์เพื่อนำไปคุ้มครองป้องกันตัว ในวาระสำคัญนี้หลวงปู่สมานสุธรรมโมพระมหาเถราจารย์ผู้สืบสายวิชาจากหลวงพ่อสุดวัดกาหลงได้มอบให้ลูกศิษย์คือพระครูบาสุรินทร์พัทมุนีวัดสุทาวาสวิปัสสนาพระมหาเถราจารย์ชื่อดังเป็นเจ้าพิธีกรรมในการจัดสร้างซึ่งได้รวบรวมแผ่นจานยันเนื้อชินตะกั่วนำมาหล่อหลอมร่วมเป็นชนวนสร้างพระมเหสวนนาคปรกรุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิ ประกอบไปด้วยยันตะก้อยันหมูทองแดงยันพระควัมบดียันพระพุทธเจ้าชนะมารยันพระเจ้าปราบมารยันพระเจ้าห้าอาวุธยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ยันปราบไตรจักรยันมหาจักรพรรดิราธิราชยันนเรศวรปราบหงสายันมหาโสรสมงคลยันรัตนมารายันเกาะเพชรยันตรีนิสิงเหยันคู่ชีวิตยันวิปัสสียันพระคาถาชินบัญชรยันสีมหาปราบยันพระไตรปิฎกยันเก้ายอดนวหรคุณยันพุทธนิมิตยันมงกุฎพระพุทธเจ้ายันบารมีสามสิบทัศยันพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ยันปืนยันอรหังยันนทรหดยันพญาเสือเป็นต้นนอกจากนี้ยังได้มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ชนวนที่หลอมตะกรุดจากตะกรุดของพระเกจิอาจารย์ดังต่างๆตะกรุดหลวงพ่อเนียมวัดน้อยตะกรุดหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าตะกรุดหลวงพ่อกั่นวัดพญาติการามตะกรุดของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมตะกรุดของหลวงพ่อคงวัดสัมป่างามตะกรุดของหลวงพ่อพิษวัดขมังตะกรุดของหลวงพ่อทบวัดชนแดนตะกรุดของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกตะกรุดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ตะกรุดของหลวงปู่ภูวัดท่าล่อตะกรุดของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรตะกรุดของหลวงพ่อตัดวัดชายนาตะกรุดของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชตะกรุดของหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามตะกรุดของหลวงพ่อประสิทธิ์วัดไทรน้อยตะกรุดของหลวงปู่วาดวัดสะพานสูงตะกรุดของหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีตะกรุดของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวตะกรุดของหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยตะกรุดของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดตะกรุดของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระตะกรุดของหลวงพ่อรักวัดสุทาวาสวิปัสสนาตะกรุดของหลวงพ่อจักรวัดถ้ำเขารังไก่ตะกรุดของหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงตะกรุดของหลวงพ่อเปี่ยมวัดลาดยาวและอีกมากมายมาหล่อหลอมจัดสร้างเป็นสุดยอดวัตถุมงคลพระมเหสวน
พระมเหศวร
นาคปรกรุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่สมานสุธรรมโมพระมหาเถราจารย์เจริญอายุวัฒนมงคลครบเก้าสิบปีแห่งที่พักสงฆ์เขายางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีพระเกจิอาจารย์ศรีสังฆมุนีแห่งเมืองราชในการนี้ได้กำหนดพิธีกรรมสำคัญพิธีพุทธาภิเษกบุญญาฤทธิ์ปฐมฤกษ์วาระแรกโดยพระภาวนาจารย์ทรงอาคมเรืองบุญญาฤทธิ์กราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรักษ์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณรักอนารโยวัดสุทาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าของอมตะวาจา
นาคปรกรุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิ โดยพระภาวนาจารย์ทรงอาคมเรืองบุญญาฤทธิ์
ขลังไม่ขลังอยู่ที่จิต เป็นประธานอธิษฐานจิต บุญญาฤทธิ์เป็นประถมฤกษ์วาระแรก และจะมีพิธีสมโภชมหาพุทธาภิเษกใหญ่ โดยหลวงปู่สมานสุธรรมโม พร้อมด้วยพระมหาเถราจารย์ พระเกจิอาจารย์ดัง เก้า รูป สนใจสั่งจองร่วมบุญบูชาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า หก สี่ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง แปด สอง สอง ห้า พระมเหศวรนาคปรก รุ่นเศรษฐีสุวรรณภูมิ พระเกจิอาคมขลัง หลวงปู่สมานสุธรรมโม ที่พักสงฆ์เขายางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี จัดสร้างย้อนยุคแบบโบราณเพื่อกองทุนพระสงฆ์อาพาธ สนใจสอบถามร่วมบุญบูชาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า หก สี่ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง แปด สอง สอง ห้า ปฐมบทแห่งตำนาน การสร้างแบบโบราณ สุดยอดวัตถุมงคล แห่งความศักดิ์สิทธิ์